บาดเอาน้ำหมักมาฉีดละบาดมันยุบติละบาดหญ้า
มีแต่ข้าว
มีแต่ข้าว
บ่มีหญ้า
ว่ามันข้าวดำ
เออ เจ้าถือว่าพอใจเนาะในการใส่
พอใจ พอใจ
ถ้าบ่ใส่ยานี่ถือว่า
โอ้ย เมียบ่ทันอยู่ได้หญ้านี่ บ่ทันอยู่ได้นี่ คันบ่ฉีดนอกไว้นี่บ่อยู่ได้นี่
ครับ
หว่านปุ๋ยก็สิมีแต่พวกที่ละขึ้นหว่าน
หญ้ากิน
เออ
บาดนี้เจ้าหลังจากที่ฉีดยาซ้ำนี่แล้วจักโดนปานใดสิหว่านปุ๋ยบาดนี้
ข้อยหว่านแล้วนี่
หว่านแล้วบ่นี่
เออ ฉีดสองมื้อสามมื้อเท่านั้นก็หว่านเลย
โอ้ ฉีดสองสามมื้อแล้วก็หว่านเลย
เออ ฉีดสองสามมื้อหว่านเลย
บาดนี้ถ้าสมมุติว่าระหว่างหว่านปุ๋ยกับฉีดน้ำหมักก่อน น้ำหมักอันใดสิควรก่อนกัน
มันก็น้ำหมักนี่นะนำก้น โอ้ ไอ้ปุ๋ยนำก้น
ว่า
เออ
หมายว่ามันจังสิบ่มีหญ้ามาแย่งปุ๋ยเนาะ
หญ้าจังสิบ่แย่งปุ๋ย
ครับ
คือดอนนี่บ่ถืกนี่ ดอนนี่บ่ถืก สิได้มาจี้มื้อเช้า
หม่องใดมันบ่นี่เฮาก็มาซ้ำได้เนาะใหญ่เนาะ ข้าวบ่เป็นหยังเด้เนาะ เฮาซ้ำก็ได้
บ่ บ่
ย้านว่าข้าวตายนำ
โอ้ย นั่นนี่ตัวข่อยซ้ำนั่น
บ่
หญ้าตัวนั้นมันบ่ลงนั่น
บ่ ไปย่างไปเบิ่งแหน่
เออ